มีควายอยู่เจ็ดตัวครับ
เฮ็ดหลาย
แม่ลูกเบิดครับ สูงร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าครับ
เอ้า
เพชรตะวัน
เพชรตะวันอยู่ฟาร์มเหรอพี่น้องชนัฐปภาฟาร์ม
ทับเพชรตะวันไว้
เบิ่มเนาะพ่อ
ลูกเบิ้มครับ ร้อยสี่สิบห้า ท้องไหมครับ
ท้องไหมเนาะได้จากเดือนแล้วเหรอพ่อ
ครับ
ผมสามเนาะแต่ว่าซี่หัวใจ
ครับ
แล้วนี่ก็รับประกันท้อง
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับ
มื้อนี้เฮาอยู่บ้านใดคือพ่อพิกัดเฮา
อยู่บ้านวังหมูกวางครับ
บ้านวังกวาง
หมู่สี่ครับ
หมู่สี่แต่ว่าวังกวางคืออยู่รอชุมแพพี่แม่นบ่
อยู่หลังวิไลเทคนิคครับ
ครับ มื้อนี้มีจักตัวพ่อ
มีควายอยู่เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวเปิดแบ่งให้เบิดเนาะพี่น้อง
ครับ
เปิดแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงซอยว่าซั่นเรายากหลาย
แม่ลูกเบิดครับ
ครับมาเบิ่งตัวแรกก่อนพี่น้อง ชื่อว่าแม่หยังพ่อ
แม่นี่ซื้อหยกครับ
แม่ยก
ครับ
แม่ยกนี่สูงหลายปานใดพ่อ
ลูก สูงร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าครับ
ครับ แต่ที่แน่ๆเรารับประกันไว้ร้อยสี่สิบสี่ปีครับพี่น้อง
แม่ทับ
ครับมาเบิ่งรายละเอียดก่อนพี่น้องเบิ่งหางมัน เราเป็นควายสายใดพ่อเนี่ย
ใส่อุทัยครับ
มาจากอุทัย ลำลำตัวดีเนาะพ่อตัวนี้เนาะ
ครับ ตา
ครับลำตัวลำเคียงดี
เออขาขาวเกือบบูดขาวดี
ผม ลูกตัวที่ใดแล้วพ่อในท้อง
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามในท้องเป็นลูกของเจ้า
ตัวที่สาม เพชรตะวัน
เพชรตะวันอยู่ฟาร์มเหรอพี่น้องชนัฐปภาฟาร์ม
ทับเพชรตะวันไว้
มีใบรับประกันในพร้อมพี่น้องแต่ว่าใบ ช่วงใบแรกเป็นใบใบเก่าอยู่ เดี๋ยวมือแรงเสียวมาส่งเราอยู่พี่น้อง
แต่ว่าลูกสะ
อันนี้เรารับประกันท้องเพราะว่ามันผ่านไปหลายรอบแล้วว่าเห็นเราไป
เออ แต่ลูกติดมาเป็นลูกเบิ้ม
อันนี้เป็นใบรุ่นแรกเด้อพี่น้องเพชรตะวัน ฟาร์ม ตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนา ท้องแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
ครับท้องแน่นอน
เพราะว่าเราบ่ได้ตรวจท้องแต่ว่ามัน มันนั่นแล้วเราว่าคันพี่น้องมาเอาก็มาตรวจท้องได้ ครับวันนี้ก็เป็นลูกสาว เป็นควายแม่ลูก ลูกตัวนี้เป็นเบิ้มเนาะพ่อ
ลูกเบิ้มครับ
อายุจากเดือนแล้วครับพ่อ
วันเจ็ดเจ็ดเดือนบ่
ยี่สิบสามเจ็ดเดือนอันนี้ใบเกิดแล้ว
วันที่ยี่สิบสามก็ได้ได้เจ็ดเดือน
นี่ ตัวนี้เข้าสนามเลยเด้อพี่น้องคันผู้ใดมักไว้เดินสนาม ความสูงเท่าใดพ่อตอนนี้
ร้อยสิบแปดมาหาร้อยยี่แล้วครับ
ร้อยสิบแปดกำลังไหล หน้าตาโอ้เป็นตะโยกเป็นตะสูงครับ ไปพุ่นลูกไปไป นี่ตำหนิว่าพ่อ
ว่ามีครับ ตำนี้
ราคาราคาเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เท่าไหร่ล่ะ
สามสามหัวใจนะครับ
สามสามสิบครับ
สามแสน สามแสนกับมาต่อรองเอาเถอะพี่น้องตัวนี้มันงามอีหลีละ เบิ่งควายเรา นิ่งแต่พ่อ
นิ่งครับ หู้เป็นยัง
ถ้าแยกก็จังมาเบิ่งเอาลูกมัน มาคุยกับพ่อเราได้ ครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
แปดห้าแปดสาม
แปดห้าแปดสาม พ่อยังก็ล่ะ
พอดีครับ
พ่อดีอันนี้เป็นใบเอกสารของเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้อง เบิ่มพันล้าน มาเบิ่งตัวจริงได้ ไปเบิ่งตัวที่สองเลยพี่น้องอันนี้เป็นโคม โคมแม่ลูก สามหัวใจ ราคานี่ต่อรองได้เลยเนาะพ่อ
ตอนร้องได้ครับ
ครับจังมาเบิ่งแล้วจังมาคุยกันกับเรา ไปเบิ่งตัวที่สองครับมาพ่อกับโคมที่สอง โคมที่สองเราซื้อว่าแม่อย่างพ่อ
ซื้อร่องน้อง แตงโม
แม่แตงโม
เออซื้อแม่แตงโมเนี่ย
ครับ แตงโมนี่สูงเท่าไหร่พ่อ วัดวัดเมื่อกี้นี่ร้อยสี่สิบสองเนาะ แม่แตงโม พ่อเราบ่เคยออกกล้องจากเสียพี่น้องเราตื่นเต้นแน่อยู่ <laughs> ท้องเราเป็นยังไงพ่อตอนนี้
ท้องไหมครับ
ท้องไหมเนาะได้จากเดือนแล้วหรือพ่อ
ว่ามันสี่สี่เดือนสามเดือนสี่เดือนแล้วบ่
ครับท้องไหม
แต่ว่าลูกติดคือบิ๊กเบิร์ด
อันนี้เจ้าไหมเด้อพี่น้องอันนี้เอกสาร
เออ
ใครอยู่พ่อเราอยู่ใกล้หมอ มีแต่สายดีๆ
อยู่กับหมอไหน
ครับ อยู่ใกล้หมอ แม่นี่ก็ย่างหนาคือกัน แม่นี่เป็นโค้มซีติพ่อโค้มสามเนาะแต่ว่าซีหัวใจ
ครับ ครับ
แล้วนี่ก็รับประกันท้อง ลูกสาวตัวน้อยนี่เป็น ลูกของตัวใดพ่อ
ลูกของบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดตัวนี้ก็มีเอกสารพร้อมด้วยพี่น้อง
ได้ห้า
เอกสารมีทุก
ห้าเดือนกว่า
ครับตัวนี้ก็เข้าสนามได้เด้ก็ได้ บิ๊กเบิร์ด แข้งขากันใหญ่
แข้งขาง่ายดี
ครับอันนั้นเป็นพี่สาวเพื่อนเนาะ
ตัวนั้นพี่สาวครับ
ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่พ่อเนี่ย ตัวน้อยเป็นบิ๊กเบิร์ดเนี่ย
ว่ามันได้ ร้อยสามสิบแล้วบ่ฮะ แม่นบ่
ร้อยร้อยสิบห้า ครับตัวบิ๊กเบิร์ดนี่ได้ร้อยสิบห้าตัวพี่สาวเดี๋ยวพ่อ
โอ้พี่สาวบ่ได้แท้เที่ยววะ
พี่สาวเพิ่นเป็นสายใดครับ
ลูกลูกเพชรอุดรไหม
สายเพชรอุดรเนาะมีใบกันเนาะ
มีใบด้วยกัน
ครับ
น้ำบ่ได้ล้าง
น้ำบ่ได้ล้างบ่ได้อาบตัวนี้
เออบ่ได้อาบน้ำ
แต่ว่ามาดีทั้งความสูงเท่าไหร่พ่อตัวใหญ่เพิ่นนี่
เท่าไหร่วะ ก็ได้ร้อยยี่สิบกว่าอยู่บ่เหรอ
ร้อยสามสิบ พ่อเราพ่อเราวัดไว้แล้วเราเราเราวัดได้ร้อยสามสิบพ่อท่าน อันนี้เป็นโค้มสามแต่ว่าสี่หัวใจ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
สามแปดเจ้ะ
สามแสนแปดหมื่น
ครับ
โค้มแรกนั่นเปิดไว้สามแสนเด้อพี่น้อง โค้มได้ สามหัวใจนั่น สามแสนบาทโค้มนี่จังสามแสนแปด มักโค้มใดก็มาเบิ่งเอา อันนี้มีแต่ตัวเมียอ้อยต้อยบานนี่อยู่ในท้องเป็นตัวเมียหรือตัวผู้พ่อ
ตัวเมียคือเก่า
ให้แต่ลูกตัวแม่ตัว
ไว้ตัวนี้ให้ลูกแต่ตัวเมีย
งามเด้อพี่น้อง เอกสารแล้วก็ครบ เพราะว่าเราอยู่น้ำหมอมาพ่อครบสุดท้ายครบที่สาม ครบที่สามนี่ชื่อว่าแม่อย่างพ่อ
ซื้อน้องนุชครับ
น้องนุช
เออ
น้องนุชนี่ความสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามเนาะโอ้เราคือยืนงามแต่ ท้องเราเป็นไหนพ่อท้อง
ท้องบิ๊กเบิร์ดครับได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
ท้องบิ๊กเบิร์ด มีแต่สายงามๆเลยพี่น้อง เอกปักเผาท้องคอ รับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
รับประกันครับ
ตัวนี้ก็เป็นไว้แม่ลูกคือกัน
แม่ลูก สามขาท้อง
ครับ สองสองหัวใจสามหัวใจซื้อซื้อสองได้สาม อันนี้ลูก ลูกสาวนี่ซื้อว่างได้พ่อเนี่ย
ซื้อน้ำฝนครับ
น้ำฝนความสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยเท่าไหร่ล่ะ ร้อยยี่สิบ แปด ยี่สิบสองเตี่ยร้อยยี่สิบสอง
ร้อยร้อยยี่สิบสอง
ซื้อลูกของเจ้าสันครับ
ครับเราจำซุ้มเราจำบ่ได้พี่น้องเราจับไว้ซุ้มมือเราก็จำบ่ได้เด้ มันหลายตัว
เออ ลูกเจ้าสัน
โอ้ งามเลยพี่น้อง
แต่บ่มีใบ
ตัวนี้เอกสารเราบ่ได้เก็บไว้ ได้จากเดือนแล้วคือพ่อเนี่ย
สิบสิบเดือน
ไว้สิบเดือนมึงด้วยเหรอพี่น้องหางมันหางดีดี ครับ ครับแม่นี่ก็เป็นตะเลี่ยงเด้อพี่น้อง แม่นี่ก็ซื้อสองได้สาม ราคาเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
สิบหกครับ
หนึ่งแสนหกหมื่น
ครับ
สอง สามหัวใจแม่ลูก สองตัวสามหัวใจ ครับ ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องอีกจากรอบนะเที่ยเพิ่นมาบ่ถือพ่อ
ศูนย์แปดห้าครับ
ครับ
ศูนย์แปดห้าศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
แปดห้าแปดสาม
แปดห้าแปดสาม
ครับครัวจิตสนาครับ
ครับอิงกลางมาหาเราได้ออกจาก ออกจากไอ้โรงเรียนอาชีพบ่หลายกิโลหรอกพี่น้อง
กิโลเดียว
ประมาณเครื่องกิโลนี่แหละ เครื่องกิโลเนาะพ่อเนาะ
กิโลหนึ่งกิโลหนึ่ง
กิโลนึงติ
ครับ
ครับ
ออกจากวิไลเทคนิคมากิโลหนึ่ง
ครับจังโทรมาหาพ่อเราได้ มักคมได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆสั้นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม